สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่3 ตุลาคม 2565 ครับเพื่อนๆโอ้ยวันนี้ เป็นวันที่ เราต้องยอมรับ ครับ เราต้องยอมรับว่า มันเป็นวันที่เรา เผชิญกับ ธรรมชาติจริงๆครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันครับเพื่อนๆ ฝนตกทั้งวันเลยฟ้าปิด นะครับเพื่อนๆ ฟ้า ปิดมาตั้งแต่ บ่ายๆหน่อยๆแล้ว ครับเพื่อนๆ มัน มีข่าวมาให้เฝ้าระวัง เรื่องน้ำนะครับตอนนี้อ่างทองอ่วม ชัยนาทอ่วมอยุธยาอ่วม นะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้ เราเองก็ต้องเฝ้าระวัง อย่างใกล้ชิด นะครับเพื่อนๆ ถึงบ้านแล้วก็ ยังไม่ไว้วางใจ เพื่อนๆฟ้าตอนนี้ฟ้าปิด ท้องฟ้านี่ปิดเลยครับเพื่อนๆในกล้องนี้อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่า เหตุการณ์จริงสถานการณ์จริงคือท้องฟ้านี่มืดเลยครับมืดมาตั้งแต่ บ่ายหน่อยๆแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านก็ฝุ่นก็ เต็มเลยครับเห็นไหมฮะ ทำความสะอาดก่อน ครับเพื่อนๆก็เราต้อง เตรียมการตั้งรับไว้ให้ดีนะครับได้ยินข่าวมาทราบข่าวมาว่า ทุกท้องที่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวัง นะครับ แล้ว ก็ยังไม่ได้ ตื่นตระหนกตกใจไม่ได้กลัวอะไรมากนักเพื่อนๆ ก็ยัง ครับ ขอดูเพื่อนๆขอดูข้างๆบ้านแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเพิ่งเข้าบ้าน ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ผู้คนก็กำลังเป็นช่วงที่ ผู้คนกำลังกลับเข้าบ้านนะครับ ก็ ลำบากผู้คนลำบากยิ่งโดยเฉพาะบ้านไหนที่มี ลูกเล็กเด็กแดงเป็นลูกเล็กๆกำลังเรียนหนังสือกันอยู่ ไปมาลำบากครับช่วงนี้ไปมาลำบากจริงๆเราต้องยอมรับในสถานการณ์ว่า ลำบากจริงๆนี่นะครับเพื่อนๆน้ำในโอ่งก็ เต็มแล้ว เราปิดได้ นะครับเพื่อนๆก็เหลือแต่โอ่งที่อยู่ข้างๆกำแพง ก็ยังไม่ได้เต็มเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ไม่ได้อยู่ดูเรื่องน้ำ นะครับบ้านก็เลยต้องปล่อยจนผมกลับมานะครับเพื่อนๆน้ำนี่ก็ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำ นี่นะฮะ นี่นะครับเจิงนองสนามหญ้าก็เจิงนอง วันนี้ก็ เราต้อง นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ในสถานการณ์จริง ช่วงนี้นะครับเราก็ต้อง เตรียมการตั้งรับ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสาร อยู่ตลอดนะครับมา มืดนะครับเพื่อนๆเพราะว่า กล้องมันอาจจะ ปรับแสงอัตโนมัติแต่ สถานการณ์จริงนี้มืด ฟ้ามืด เพื่อนๆ ฟ้ามืดนะครับ รอบบ้านของอาจารย์เนี่ยฟ้ามืดเลย เพื่อนๆ เพื่อนๆ ฟ้ามืด ก็ ส่งความปรารถนาดีแล้วก็ส่งความห่วงใย ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังเดินทางหรือ กำลังจะทำเร่งรีบภารกิจเพื่อที่จะให้มันเสร็จ ได้กลับบ้านทันเวลา นะครับก็ขอให้ เวลาที่เหลือนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับการเดินทาง สำคัญให้ความสำคัญกับการ เอาใจใส่ทุกขณะนะครับเพราะว่า ว่าเราขาดสติแล้วก็ทุกอย่างก็จะ ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังได้นะครับเราต้อง ตั้งใจ ขับรถก็ต้องตั้งใจ และที่สำคัญคือขับรถต้องตั้งใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าการขับรถ ในถนนหนทางในเมืองใหญ่ ก็ต้องอาศัยความเอื้อเฟื้อถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันขับรถก็ต้องระมัดระวัง นะครับเพื่อนๆก็ ต้องใจเย็นๆนะครับ ข่าวคราวทุก วันแต่ละวันก็มีให้เห็นบ่อยๆนะครับเพราะว่าเราด้วยภาวะวิกฤตของ บ้านเมืองเราอัตคัดขัดสนมันวิกฤตไปหมดแทบทุกอย่าง นะครับในหน้าสังคม การช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันตอนนี้คือน้อยนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่าง ได้รับ ความไม่สะดวกสบาย ต่างคนก็ต่างได้รับความทุกข์เศรษฐีก็ได้รับความทุกข์อย่างหนึ่ง คนระดับชั้นกลางๆก็ได้รับความทุกข์อย่างหนึ่งแล้วก็คน หาเช้ากินค่ำคนทำงานอย่างพวกเราก็ได้ รับความทุกข์ไปคนละอย่างคนละแบบ มันก็เลยต้องทำให้ พวกเราต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต นะครับแต่ในขณะเดียวกัน การมีน้ำใจการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การที่เราได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนั้นก็จะเป็น แรงส่งแรงสนับสนุน ให้พวกเราได้ อยู่ในสังคมด้วยความปลอดภัย ให้ได้รับการยอมรับจากสังคมด้วยการสร้างความดี ด้วยการสร้าง คิดดีทำดีพูดดี นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับทำให้มันเต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งข่าวถึงเพื่อนๆทุกท่านนะครับเช้า บ่ายนี้เย็นนี้ ตลอดทั้งวันวันนี้นะครับฝนลงอย่างหนักนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดตกตกก็มาหนักอีกทีหนึ่งตอนประมาณบ่าย 2 โมง จนถึงขณะนี้นะครับตอนนี้ก็5 โมงแล้ว5 โมงจะ6 โมงแล้วครับเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็ยังปิดนะครับ ก็ขอให้ เพื่อนๆขับรถ กลับบ้านโดยความปลอดภัยนะครับ โดยสวัสดิภาพทุกคน ลูกหลานทุกคน ที่กำลังเดินทางก็ขอให้ปลอดภัย นะครับ ใช้ อย่าใช้อารมณ์นะครับใช้สติอยู่กับตัวเองนะครับเพราะว่าท้องถนนก็ลื่น ท้องถนนก็ประมาทไม่ได้เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ เย็นนี้ขอส่งความปรารถนาดี ถึงเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอให้มีความสุข แล้วก็ขอให้ปลอดภัยในการเดินทางกลับถึงบ้านถึงช่องโดยความสวัสดิภาพ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัว ครอบครัวไหนที่เป็นทุกข์ที่ได้รับความทุกข์อยู่ในตอนนี้ก็ขอให้ ได้รับแต่สิ่งที่ดีเข้าไปหายเจ็บหายจนคนที่เป็นโรคก็ขอให้ ได้หายจากโรค นะครับว่า สิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ด้วยความรักและสามัคคีกันเท่านั้นแหละที่จะให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ เราในสังคมแคบๆสังคมครอบครัว สังคมส่วนรวมระดับย่อยก็ให้ความรักความเข้าใจกันแล้วสังคมเราก็จะน่าอยู่ เย็นนี้เอาแค่นี้นะครับขอหยุดไว้แค่นี้สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ